สวัสดีครับ พบกับช่อง YouTube ช่างต้อมแทรกเตอร์ครับ ก็สวัสดีไป ยังแฟนๆรถไถครับ ทุกรุ่นทุกค่ายครับ ก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปครับไม่ค่อยได้มีเวลา เพื่อนวันนี้มีเวลานะก็ได้ลงครับ ปกติก็เร่งรีบทำครับไม่ได้ถ่ายอะไร ก็ไม่ได้อยู่กับนิวฮอลแลนด์ครับ ตอนนี้อยู่กับคูโบต้าครับ ก็มี เอฟ ซี ท่านหนึ่ง ตอนที่ผมเปลี่ยน ซีล ซีลล้อหน้าของนิวฮอลแลนด์ครับ ก็ มี เอฟ ซี อยากให้เปลี่ยนซีลล้อหลังของนิวฮอลแลนด์ครับ ทีนี้ผมก็พามาดูเลยครับ ผมพามาดูเป็นของคูโบต้าครับ ก็เหมือนกันครับ ไม่ใช่เพลาตรงครับ นี่ครับ นิวฮอลแลนด์ที่ เอฟ ซี คนนั้น ถามมันจะเป็นรุ่น ที ที ห้าสิบห้าครับไม่ใช่เพลาตรงครับจะเป็นเพลาแบบนี้ครับ เป็นเฟืองทดครับ ก็หลักการเดียวกันครับ อันดับแรกเราก็ ให้มาถ่ายน้ำมันออกก่อนครับ นี่ครับ จุดที่เราจะถ่ายน้ำมันออกครับ นี่ครับน็อตตัวนี้ ครับเป็นเบอร์ยี่สิบสี่ครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่ง มันดุมครับ นี่ครับ เห็นไหม ครับถ่ายสองจุดครับ ครับเราจะถ่ายน้ำมันครับ ตรงกลางเลยครับ ถ่ายน้ำมันเสร็จเราก็จะเอาล้อออกครับ จะถ่ายดูเรื่อยๆครับ ทีละขั้นตอนไปเลย ครับ เวลาถ่ายให้มันไหลเร็วแล้วก็ดึงเข็มออกด้วยครับเข็มก้านวัด น้ำมันไฮดรอลิกครับ ต่อไปถอดถอดถอดล้อครับต่อไปโอเคครับ ทีนี้เรานดล้อครับ จะใช้เป็นบล็อกเบอร์ยี่สิบสี่ครับ ทีนี้ให้เราต่อต่อด้ามสั้นครับ เห็นไหม ต่อด้ามสั้นทีนี้ให้เราเอาแป๊บมาโหนนะครับ เอาแป๊บมาโหนโหนกับด้ามบล็อกครับเสียบเข้าไปแล้วก็โหน ถ้าไม่โหนไม่ออกหรอกครับ ครับ เดี๋ยวต่อไปจะขึ้นแม่แรงครับ เดี๋ยวขึ้นแม่แรงครับ เฮ้ยบัง ขึ้นไม่แรง ไม่ต้องขึ้นเยอะครับ นิดหนึ่งก็พอพอ นี่ครับ พอล้อมันลอยขึ้นก็พอ ให้มันพ้นดิน แล้วก็มาเอาน็อตออกครับ ก็ถามว่ายากไหมครับ มันก็ยากอยู่นะครับ มันก็ไม่ได้ง่าย ถ้าคนไหนเขาเป็นช่างเขาก็ ว่าไม่ยาก ถ้าคนไหนเขาเป็นไอเขาไม่ใช่ช่างเนาะ เขาดูคลิปแล้วก็ทำตามก็บอกว่ายาก สำหรับผมมันก็ไม่ยากครับ มันไม่ได้ยากอะไรเพราะ อะไรหรอกครับ มันยากเพราะน็อตน็อตมันแน่นครับ เท่านั้นแหละ บางคนก็ไม่รู้วิธีขันครับ ถ้าน็อตมันแน่นเราเราโหนเลยครับ เราหาแป๊บมาโหนเลย ไม่ต้องกลัวด้ามบล็อกมันหักหรอกครับ มันไม่หักหรอกครับด้ามบล็อก โอเคครับ เดี๋ยวผมจะเอาล้อออกครับ เดี๋ยวจะถอดอะไรเดี๋ยวจะ บอกครับอีกทีครับ ถอดโซ่สลักโซ่ข้างออกครับ แล้วก็มาถอดน็อต น็อตแป๊บใบมีดครับ ถอดออกแล้ว ทีนี้มาถอดตัวนี้ครับ ถอดตัวนี้ เบอร์ เบอร์ยี่สิบสี่ แล้วก็เป็นตัวนี้ครับ สองตัว แล้วก็เป็นตัวนี้อีกครับ อืมครับเป็นตัวนี้หกตัว แล้วก็ตัวนี้ครับ ต่อตัวนี้ปั๊บมันก็จะตกลงเลยครับ ตัวนี้เราก็งัดออก ตัวนี้ ถามว่ายากไหมครับมันก็ยากอยู่นะครับ ก็ไม่ได้ง่ายนะครับ ก็ถอดยากอยู่นะ นี่มันจะยากกับตัวนี้แหละ ขาของหลังคานะครับ ถ้าเป็นรุ่นใหม่มันจะมีตัวถอดตรงนี้ครับมัน สามารถถอดตรงนี้ได้ออกมา แต่ว่ารุ่นตัวนี้หลังคา เหล็ก ยาวเลยนี่มันมันจะยากตัวนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวก็จะถอด ถ่ายให้ดูเรื่อยๆครับ โอเคครับ หลังจากเราที่เราเอารถตัวนี้ออก เดี๋ยวเอาตัวนี้ออกก่อน เดี๋ยวเอาโครงหลังคาเอาไว้ทีหลัง เราก็เอาสลัก ตีออกเลยครับ สองต้องสองตัว เอ่อก่อนตีสลักออกจะจะมีน็อตนะครับน็อต น็อตมันจะล็อกสลัก นี่ครับมันจะ มันจะร้อยรูสลักลงไปเลย ให้เรา เอาน็อตออกทั้งสองตัวครับ แล้วก็ตีส่งไปเลย มันไม่แน่นหรอกครับ ทีนี้เราจะเอาตัวนี้ออก โอเคครับ มันจะมีน็อตตัวนี้อยู่นะครับ นี่ครับอีกตัวหนึ่งนะครับ น็อตตัวผู้จะขันเข้าไปให้เราขันออกครับเห็นไหม มันเริ่มตกลงมาแล้วครับ ทีนี้ให้เราระวังครับ ครับตกลงมาแล้ว ครับมันยังคาตัวนั้นอยู่ ครับ ระวังนะครับมันจะหล่นใส่มือตัวเองเพราะว่า เหล็กมันค่อนข้างหนักครับ ต้องระมัดระวังด้วยนะครับ ครับออกมาแล้ว ก็มีหลายท่านนะครับ ไม่ได้เอาตัวนี้ออกครับ ลืมดูตียังไงก็ตีไม่ออกครับ <laughs> มันจะมีมันจะเป็นตัวผู้ครับเสียบเข้าไปอยู่ครับ มันจะจับตัวนี้ จะจับตัวนี้กับตัวนี้ครับ ก็มีหลายท่านคือเอาน็อตออกเอาสลักออก เราก็ว่าทำไมไม่ไม่ออกช่างไม่ออกไม่ออก เพื่อนเขาลืมดูตัวนี้ครับ ต่อไปเราเอาโครงออกครับโครงหลังคา จี้คลายออกแล้ว เป็นเบอร์สิบเก้านะครับ น็อตตัวนี้ เป็นเบอร์สิบเก้า ครับ ทีนี้เราถอดตัวนี้ออกแล้วครับ ให้เราถอดตัวนี้ครับ นี่ครับตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ครับ มันจะอยู่ลักษณะนี้ครับเอ้ยหนัก นี่ครับมันจะอยู่ลักษณะนี้ ถอดออกเลย ถ้าเป็นรุ่นใหม่ครับ รุ่นใหม่มันจะมี ตรงนี้ครับตรงถอดตรงนี้ครับที่มันต่อ หลังคามันจะไม่ยาวมันจะมาถึงนี่ครับมันจะต่อกัน เราตัวนั้นถอดไม่ยากครับให้ให้ถอดตรงนี้ถอดตรงนี้แล้วก็ดึงออกมาเลย แต่อันนี้มันต้องถอดเยอะนะครับ ถอดเยอะเราถอดออกมาครับเราก็โยกได้ เห็นไหม โยกได้ นะครับ โอ เคครับ นี่ครับเอาเชือกร้อยบนพรมแบบนี้ เชือกร้อยนะมันก็จะห่างนะ เราจะถอดง่าย ครับถอดเราก็ดึงออกมาง่าย มันจะไม่ชนตัวนี้นะ จะไม่ชนตัวนี้ เราก็หลบนิดนึงครับ โอเคครับก็ขันน็อตออกหมดแล้ว ทีนี้ให้เราเคาะครับ เคาะไปเคาะมาให้มันขยับครับ โอเคขยับแล้ว ครับ มันก็เริ่มแห้งตัวออกมาแล้วครับ ขยับออกแล้ว ทีนี้ให้เรา เอามือสองข้างอุ้มออกครับ ระวังหล่นใส่เท้าตัวเองนะครับ เพราะมีน้ำหนักค่อนข้างเยอะ วิธีเอาลูกปืนออกครับ ให้เราใช้คีมล็อกครับ กางออกเยอะๆเลยครับ นี่ครับ ให้เอาทางนี้มันขึ้นบน ให้เรากระแทกเลยครับ นี่ครับ เราจะกระแทกแบบนี้ครับให้ปาก ให้ปากคีมล็อกมันงัดลูกปืนขึ้นกระแทกปึ๊กอย่างนี้เลย เรายกขึ้นครับ ยกหางมันขึ้น ยกหางคีมล็อกขึ้นแล้วก็กระแทกครับ นี่ครับเห็นไหม อืมครับ เอาง่ายๆครับ โอเคครับ จากนั้นออกแล้วก็ดึง ดึงเฟืองออกมาเลย แล้วก็ปอก เพลาครับ ทีนี้เราก็จะเอาตัวนี้ออกครับ มันต้องคว่ำลงครับ เราต้องเอาตัวนี้เอาไม้มาไม้เอาไม้มาลองครับเอาไม้มาลองแล้วก็คว่ำลง เราตัวนี้กระแทกลงกับไม้ให้ตัวนี้นี่ ให้เสื้อมันหลุดออกครับถึงจะ เอาเพลาออกได้ ครับ ถ้าเรากลับลงแบบนี้เอาไม้มาลอง เราก็ดึงตัวนี้ขึ้นเนี่ยดึงตัวนี้ขึ้น เราก็กระแทกลงครับ <laughs> ผมทำคนเดียวมันทำ ทำยากครับ เนี่ย นี่หมดแล้ว <laughs> แล้วหมดแล้ว นี่ก็เป็นซีล นี่ครับซีล เจอแล้วซีล เราอย่าลืมงัดตัวนี้ขึ้นด้วยนะครับ งัดซีล ทำความสะอาด นี่ครับให้เราทำความสะอาดก่อน แล้วเอา ซีลงัดขึ้น นะใส่อะไรเป็นแบนก็ได้ครับ ไอ้โครงแบนใหญ่ๆก็ได้ มันจะยากนะครับทำคนเดียว ครับมันก็ร้าวขึ้นแล้วครับ เห็นไหมครับ นี่ครับมันขึ้นแล้ว ให้เราหาอะไร แบนๆครับ แย่แล้วก็งัดขึ้นครับ แต่ผมทำคนเดียวมันไม่ถนัดต้องขออภัยนะครับ <laughs> นี่ครับขึ้นแล้ว โอเคขึ้นแล้ว ตัวนี้ก็เป็นสปริงมัน สปริงของซีลเก่า สปริงมันจะอยู่อย่างนี้ สปริงมันจะเกี่ยวอย่างนี้ ต่อไปเรามาตัวนี้ขึ้นครับ ตัวนี้ออก ก็หาไขควงเป็นอะไรครับงัดขึ้น ก็สำหรับคลิปนี้ก็ยาวแล้วครับ เราก็ทำความสะอาด เอาตัวนี้ออกทำความสะอาดดีๆประกอบเข้าเหมือนเดิมครับ อย่าลืมกดติดตามให้ช่อง YouTube ช่างต้อมด้วยครับ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมขอบคุณครับ